บายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุน พอก็ส่องน้องสละคือเก่าพี่น้องจ้า น้องดีแท็กมาตาม มีเรื่องด่วนมาสั่น เกิดเสาสลกใจอีแหละ จะเขาสลกใจอีหยัง บาซินบาซิน หาแนวสั่น ไว้แน่เฮ้ย ด่วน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  เอาสิย่างก่อนเนาะ เกิดเหตุตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่แต่ตายนี่มันเป็นคนนะพี่น้องงัว งัวเจสแดก จักมันเป็นหยังบ่กินหญ้ามัน โดย บ่สิหลอกเพื่อนบ่ หลอกเพื่อนแล้วเฮ้ย ไป โอ้ มาแม่จับ อีเราอยู่ข้างนี้ ไปนะพี่น้อง
ไม่
ซิวซาบ มายังปิด
ยังเป็นนะ
ดอกไฟ เกิดเศร้าสลดใจอีแล้วในหมู่บ้านเรา
ว่าเป็นหยัง
งามาไทยมากางห่ม
ตักหัวไปวัว ยังนอนอยู่นี่ คือมาอะไร ไหนมา
นอนจ้ะ
มานะ
เฮ้ย แล้วสิบ่หายบ่ พี่ใหญ่สิให้ถ่ายบ่ <laughs> อย่าอย่าเปิดบ่ให้ถ่าย ขออนุญาตก่อนเด้อ ขออย่างสิย่างไป
เรื่องเกิดเศร้าสลดใจ
เกิดเศร้าสลดใจน้องดีแท็กวิ่งตาตื่นมาบ่ บ่ชินบ่ชินเฮ้ยนี่หมอ
นึกว่าไผเป็นหยังบ่ได้
อย่ามาห่มแต่ไม่รู้
ต้องแสดงความเสียใจนำเพิ่นหลายๆเนาะ
ยังครอบครัวเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
เจ้าคือบ่เสียใจ
เบิ่งเพิ่นสัตว์ใหญ่มาปานนี้เนาะ ลงทุนหมดไปหลายหมื่น
อือฮึ ย่อได้ที่เคยสี่คน
ประมาณแบบกระทันหันจากไปแบบกระทันหันพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง
ไง
โอ้โหรถมันอยู่ที่ไทย
ข้าง
เอ้ยขอสิจอดฐานนี่เด้อ เคยเอาเราไว้ถ่าย แม่นเลยเลย
รถไหนนะ
สีห้ามไปใส่เนาะ ห้ามกับพี่ภาษาบ่ ใส่ เฮ้ยท้าแม่ เกิด มาไว้ลูกมาไว้ โอ้ยตัวบักใหญ่ มันไปยังกับพี่ไอ้มันเหงาบ่
มันเหงาแต่ว่านนี่นะ
ขัดบริษักยายังหวานเนาะ ยกก้นน้ำตี้เฮ้ย
เขาก็ไปหาเพศเท่านมา ไปถาม
บอกว่ามันต้องขึ้นสองคน
เป็นเป็นยังอยู่สักลายบ่เป็นเรา
อืม ดึงขาท้องขาตีเฮ้ย โอ้ย
มันหลายโลเลยนี่มันตัวใหญ่ โอ้ยพี่น้อง
ใครเป็นทั้งไทยเนี่ย บ่เป็นสามสี่หมื่นว่าซั่น
ลงทุนไปตั้งหลาย
ตัวซื้อนะพี่ไอ้หัวเจ้าของ อ๋อแล้วก็ตัวซื้อ
พี่ไปภาษาผู้บ่ลุง
เออ ไปมองมัน มองเคยเผา
ถามขึ้นนี่สถานที่ไหน
พื้นก็ลงไปรถนึงแล้ว
ปืนกันไปเลย
หากบ่ได้เผาอยู่พุ่นเด้เผาได้มองจะเขาตื่น
เผานี่ใส่
มาหามเจ้า สิเอาพื้นขึ้นรถอีก
ติดรถแท้
โอ้ยค่ะพี่ภาษาคนบ่อยากไปนำเด้
เอาก็บ่ไปคนที่เป็นคนแบบน้ำปลาน้ำลุง
เออเผาแล้วก็มา
โอ้ยตาดีโตนมันงัวบักพี่พี่หนึ่ง
เนาะงัวบัก
ได้เลยสิบพันเนาะ
ว่ามันกลัวได้นี่น่ะ ขนาดนั้น
เสียดาย ทะนุถนอมมา
มันกินกับบ่กินดอกข่อย
งัวซักยา
เออมันก็กินหยากินเยอะจริงนะ
มันหากับบ่กินว่านี่พี่อาหยานะ
เออแต่ตอนค่อยขึ้นตรงนั้น
มันมันต่างกันหลายคน ของยาเนาะ
จักจะเข็มจังหวะสอก
ตามแล้ว
ห้าเข้ม
หาเข็มผู้
บ้านนี่สองเช้านี่สาม
โอ
หัวมัน้ก็หลายเกินเลยเนาะ
ย มันหลายเกินแค่มันซักเอ้า
อะไรกันนะ
ไปยังลูก แล่นแล้วอย่าเฮ็ดของมันของมันติอย่าเฮ็ดของมันอย่ากลัวของมัน
มันทินมาแล้วยันหายแล้วผมจอดมาเลย
มันสอกยาว่าแล้วแล้วก็มันก็บ่ได้โซ่นักดอก
เออมันชอบยาพี่น้อง
ว่าแล้วบ้านนี้สองมื้อนี้ก็
มันมีบัตรชา
มื้อนี้ผัดสาม
มันหลายเกินเนาะเห็นว่าก็ได้
ถ้าแม่นวันวันนี้สองมื้อนี้เข็มหนึ่ง
น่าสิพังเบิ่งก่อนก็ได้
อืม
อันนี้เพิ่นเพิ่นเร่งยาอย่าให้มัน
ยามมันเช้าผัดตายซ้ำ
เจ้าโอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่แล้วบ่จัก
โอ้ย ใหญ่กว่าหมู่บ่ใช่จ้ะใช่หมู่มันเด้
เหลืออยู่พอ บ่มีจุด
สิตายนะ มันมีหมวก
เกิดเศร้า
กองเรียบร้อยเลยนะ
ขึ้นน่ะก็ได้
เราเฮ้ยก็เมื่อ กินข้าวแล้วแล้วก็ สิเข้าไปเปิดพัดลมนอนพักผ่อนมา
อย่าให้บอกกับ
มันต้นฮะมาว่า ง่วงก็ฝ่าแล้วเอาแล้ว
บักงัวมายังจะเห็น
มันก็จะมานอน
เอา
มันยืนพ่อ ยังโอ้
โตมันอยู่
เออมันอยู่พ่อมาบอก
อ๋อมันสอกยาคือว่าแล้วว่าละสามเข็ม
โอ้ยว่าซักเข็มหนึ่งนะเช้ามันมันบ่พออยู่ดอกเราอ่ะ เออยังบ่ซักว่า
บ่เป็นหยังหรอบ่
เขาต้องรับผิดชอบบ่ซะคันแนวนี้
บ่แล้ว
มันต้องรับผิดชอบเลยสัตว์
อ้าวบ่ได้เว้ากับเขาเนาะ
แสนห้าสิบพัน
ซ้ำชื่อมาหางัวเจ้าของมันแซ่บ
ไปละ
แสนห้าสิบพันนี่
ได้อยู่ดิ
ไป
เดี๋ยวละรถ
ขึ้นรถแล้วแหล้ว
ไกลแท้บ่
มีรถจักรไปบ่ ย่างไปแล้วเนาะ
นายแจนี่แต่ว่า
เออไม่เกี่ยวเดี๋ยวไป
ชงก็คือเปื้อนเธอ ถ้าไปห้ามลงอีกแล้วสาสีเอาลงได้บ่
ไปโทษไม่แข่งไปลงใครจะลงดึงตูมลง
เนาะแต่ยามันเจ็บแต่ว่า
โอ้ยบาป นี่เอ็ดบาปสงสารโพดโห ขนาดได้
นายแจนี่
หมดแล้ว
อยู่ป่าซ่าพุ่นเด้อเฮ้ย
ไปทางสามแล้วเนาะ
โอ้ยอยู่ป่าซ่าเขาบ่พาร้านเขาไปดอก
บ่ได้ไกลเนาะ
ไปไหมเฮ้ย
นี่อยู่นี่
ไปลงรถเจ้าน่ะ
มา
ขอจิถานี่
ไปเจ้าก็อยู่นอกกันแนมเห็นอยู่ใกล้ๆท่านี่ อยู่ในหน้ากกแต้นี่ก็เห็น
นากกแต่นี่บ่ทันฮอดปราสาทติเนาะ มาแล้วแหม ไปพี่น้อง
เนี่ยสามตัว
อืมแต่กี้มันเป็นสามตัวเนาะเจ้าว่าตัวนั้น
ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่
เออใหญ่กว่าหมู่นี่หมู่มันพี่น้อง บัดนี้ยังเหลือสองเถิก
ไปบาป
อืมแต่โอ้ยงัว
ยังไงนี่
ยังเนาะ
นี่
ไปฮอดหม่องแล้วพี่น้อง สิปลูกหยังลุงอันนี้นะ
ปูนะ
เออ
ที่เขาว่าสิว่านก้าบ่
<laughs> สิปลูกหญ้างัวนี้
เออ
เออ
เอ้ามันบ่มีหม่องเลยบัดนี้งัว งัวสิบหกสิบห้าสิบหกตัว
แม่นลุง ใครแต่อันนี้ก็แม่นแต่ว่าทางเจ้านะลุง
เออก็ตัวนี้
ใครอยู่ดอกมันอยู่แต่ทางลายเลยสุดเล่งเลย หน้าทางกว้าง บ่น่าเลยพี่น้องเอ้ย ความสูญเสีย บ่เคยปราณีไผ บ่ว่าสิเป็นคนเป็นสัตว์
คนก็ยังเป็นสัตว์ก็เป็น
แม่นลุงเอ้ย คนก็ยังเสีย สัตว์ก็คือกัน
คันมูลค่าน่ะประมาณหมื่นกว่าบาท
เออ เออหมื่นกว่า
หยุดหยุด
พอแล้วมันสิเข้าป่านะ
มาพี่
ออกมาก่อน หมื่นกว่าบาทพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเถิกนี่เนาะ แต่ว่าลุงเพิ่นก็เอามาทำลายถิ่มพี่น้องเอามา เอามาจูดถิ่มเนาะ ถึงสิแนวใดก็ตามเพราะว่าเราซักยาหลายเดะเราสิไป ตกคูด กินก็บ่บ่กล้าแหล้วมันยาหลายโพดย้านย้านคนเป็นไปทางใหม่ เพิ่นก็เลยสิเอามาจูดเนาะ
ตรงตรงตรง
มันบ่กินมันบ่กินหญ้าเลยว่านี่ซักให้มันสองเข็มว่าซั่น มื้อนี้ผัดจัดไปอีกสาม มันน่าสิช็อกยาถามแพทย์แพทย์เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง บ่แล้ว บ่เหลือพี่น้องเอ้ย อ๋อกองไม้ใหญ่ขนาดเอาลงก่อนพี่น้อง ไม้อยู่ดอกเนาะกองเฟืองใหญ่อยู่ บ่ได้เอาน้ำมันมา
กำลังเริ่มนี่นี่วิธีที่วางเพลิง
แม่นไผบ่ปลิวไปทางใหม่บ่นี่
มากวดแล้วเนาะ
กวาดเด้อ มันสิปลิวไป
กวดฮันเตอร์
<laughs> ลามลามลามป่า ลามป่าช้า
กวดดีๆกวดดีๆ ให้แต่ว่าฝนตก
เนาะแม่นอยู่ มันบ่ลม อืม มันซอกยานั่นแหละเบิ่งคักเว้ย มันซอกยาน่ะมันหลายเกิน
ใส่ยาหลาย
เนาะ หาเข็มโอ้
บ้านสอง
โธ่
หนึ่งแล้วเฮ็ดสาม
แค่แค่งัวก็สี่ขาเท่านั้น อันนี้พยาพันลื่นอีก
ที่จริงมันยืงท้องเพิ่นก็
มันยึงท้องบ่ลุง
อ่านว่ายืงท้อง
เนาะ
มันจังเบ่งท้อง
เบะท้องมันยัง
จากตอนนั้นบ่ได้เบ่งเด้
มันคืออยากแตกแน่เนาะอืม
ตอนมาชัก จูดแล้วเนาะ
จูดแล้วเลยลุงคันมันสิไหม้ เฟืองก็บ่ได้เอามา ย้านแต่มันบ่ไหม้นั่นแหละ
ไม้ไม้เฮาก็ตายหลายอยู่
อืมไหม้นี่เชื่อว่าดอกพู้นแหล้วบ่ได้ว่าตายซื่อๆ
ไอ้เพชรจักว่าจังได
เห็นเมื่อแล้วบ่ติ
แม่นบ่รถเธอน่ะเสียงน่ะ อ่านว่าแม่นเด้อนี่
เออจูดมองไอ้แท่งไอ้แท่งไอ้แผ่นไอ้แท่งเอาขึ้นนะลุง มันจังอันใบตองอันไม้ไผ่นะมันจะไหม้เนี่ย เออคือ ปลาเห็ดได้นี่เนาะ
เปิดออกแล้วครับ บ่ได้เข้าโรงเรียนตอนแรกติ
เข้า
เขาคือบ่ไปซะ
บ่ไปบ่ได้เฮือน ไปกับเฮือนบ่ได้เข้า
เขาแล้วตัวบ่ได้
<laughs>
อาจารย์บ่เข้ามันเบิดวิชาสอนเลยเต้นกับว่ากับเต้นเบิด
เอา
คนก็เกลียดคือกับ
เอาออกมาเลย
เอองัวก็ส่ำกับคนพี่น้องเอ้ยกองพรก็ใหญ่คือกัน
เป็นแท้ให้ใหญ่กูคนนั่งง่วน หนังเสืออยู่เผาใหม่
<laughs> มันตัวใหญ่บ่
นะนะ อืม
ตัวใหญ่กว่าคน
สิยังอยู่บ่เจ้าวัน
กะโตมันนี่น่าสิไหม้หมดอยู่ดอก มันก็น่าไหม้หมดอยู่ดอกอิหยังมันก็
กระดูกมันแสดงว่ากระดูกมัน
อ่า
ข่อยว่าบ่ยังเลยมาเบิ่งเบิ่งของที่
เนาะ กองกองกองอันใหญ่กว่าลีโลเนาะ เบิ่งซะก่อนให้มันติดอัน ไม้ก่อนจังไป ฉะนั้นพะไฟดับนะห้อย
คิดอยู่ดอกมันตายคิด
กำลังเริ่มวางเพลิง
เพลิงกำลังลุกไหม้ไปขับรถออกทำไม
เฮ้ย
ยังบ่ได้เน่าเลยพี่น้องมันก็เสียเนาะ
ก็ตายเช้าบางเพนนี่
อ่าเขาก็ตายประมาณชั่วโมงบ่ลุง
เออ
ประมาณชั่วโมงเนาะ
คอยเขาเมื่อกันยัง มันดมมันน้ำอยู่
อืม
เอาน้ำ เพิ่น
ใหม่อยู่ดอกเนาะพี่น้องไฟก็ มักหลายๆหนึ่ง โอ้เสียใจเนาะ เพื่อสิเลี้ยงใหญ่
งัวเฮามันกำลังได้มันกำลังใหญ่
เออนั่นแหละมันกำลังกำลังเบ่ง
กำลัง กำลังกินเนาะ
กำลังเป็นหน่อกำลังสีสัตว์วูดวูดขึ้นนะ เมื่อบ่เฮา
อ๋อเมื่อ
โอเคบ่ไผนี่
อ๋อแล้วก็ลงมามาจอบอยู่เนาะ
กะว่า
แต่ปลามันก็ห้อย
ปะ อืม
บ่ได้แล้ว
บ่แล้วจังมาเบิ่ง ย่านมันบ่ไหม้
แต่ปลาเขาก็ห้าเขาแล้วมัน
ปะเมื่อพี่น้อง บ่ว่าคน บ่ว่าสัตว์พี่น้องเอ้ย การตายนี่บ่มีใครอยากตายคนก็บ่อยากตายสัตว์มันก็บ่อยากตายคือกัน แต่ว่าฮอดมื้อแล้วก็ต้องตายเนาะ ต้องแสดงความเสียใจเศร้าสลดใจ นำ งัวเขาป่าเขาลุงนี่แหละ ป่าแทกลุงแทกนี่แหละเนาะ บ่ดีแทกตาตื่นขึ้นไป บ่สินบ่สิน หาแนวซั่น นึกว่าหาสินำเพราะว่ามายองัวให้แน่ งัว ตาย นี่แหละหมู่กันกับซุมนี่แหละบัดนี้ยังเหลือสองเถิก สองแม่ลูกถ่าจะพี่บ่อยากให้ลูกไปใกล้หม้องปราสาท ติดกันเด้กับหม้องปราสาทเนาะ แต่คันให้เราว่านะว่ามันช็อกยาพู้นหลายๆมันหลายเข็มเกิน ลุงยังบ่มาอยู่เบิ่งกองไผ่สงสัย
เหนื่อยเด้
เนี่ยเนี่ยแล้ว
แน่เลยดิ ไป
ขอบใจขอบใจ
โดยโดย
ใจหลายๆ
มาเจอ
ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่ง
ซักยาแล้วมันสอกยา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี